สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าว
เล่าหุ้นครับผม
แน่นอนนี้เราบุกมาถึงที่นี่เลย
โอ้นี่เลย Triple I
โลจิสติก โอ้โห วันนี้เราบุกมาถึงแหล่งเลยมาดูกันว่า story ใหม่ๆของคุณทิพย์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่นะฮะเดี๋ยวเราไปหาคุณทิพย์กันเลยดีกว่าตอนนี้
ครับ
เราอยู่ที่ห้องแล้ว
ใช่ไปเลยไป
ไปครับผม คุณทิพย์ช่วยเล่าหน่อยว่าตัวเลขเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายเนี่ยหรือว่าดีกว่าเป้ามากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่
ครับขอบคุณครับคือจริงๆของปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ได้มากกว่าที่ประมาณไว้
อืม
นะครับเพราะหลังจากโควิดเนี่ย ภาพรวมจริงๆมันก็มองค่อนข้างยากเพราะเหตุการณ์หลังจากที่โควิดนิ่งเฉพาะเราขนส่งระหว่างประเทศเนี่ยมันมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ค่อนข้างเยอะ
ครับผม
นะครับแล้วก็มีผลตามที่ทราบกันเฉพาะอย่างเรื่องของค่าระวางอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยก็ต้องจับตาค่อนข้างใกล้ชิดนะครับ จริงๆเราตั้งเป้าว่าเดี๋ยวกำลังจะค่อยๆทยอยเล่าให้ฟังแต่ว่าภาพรวมๆเนี่ยเราก็ตั้งเป้าโต อยู่ประมาณ 15-20% นะครับ
ครับผม
แต่ว่า6เดือนแรกที่ออกมาเนี่ยภาพรวม6เดือนแรกเทียบกับ6เดือนปีที่แล้วเนี่ย ก็ประมาณเกือบ 40% นะครับ
คือตัวกำไรสุทธินะพูดง่าย
กำไรสุทธิก็เพราะนี้เพิ่ง แจ้งตลาดแล้วก็สามารถให้ข้อมูลได้นะครับเพราะ
ๆครับผม
6เดือนเนี่ยเราก็โตประมาณเกือบ 40% 39% เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยแล้วก็ถือว่าเป็น new high
อืม
นะฮะของบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมปีนี้ทั้งปีเนี่ยก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงที่จะทำสถิติ new high ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับเพราะว่าครึ่งปีเกือบ
ครับผม
40% แล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่ปีนี้จะโตมากกว่าปีที่แล้วอย่างชัดเจนแล้วก็ถือว่าเป็น new high ของบริษัทตั้งแต่เข้าตลาดมาปีนี้เป็นปีที่5ครบ5ปีเต็มพอดีก็ถือว่า ก็ค่อนข้างพอใจนะครับก็ดีกว่าที่คาดไว้
ครับผม ครับผมเรียกว่าปลายปีแล้วนะเรียกว่าแหมช่วง Q3 Q4 นะเป็นช่วงของโลจิสติกกำลังมาเลยทั้ง
ครับ ใช่
ทางทะเล ทางอากาศเห็นว่าเป็น high season เลยคุณทิพย์เป็นอย่างนั้นไหมฮะตรงจุดนี้ฮะ
ถ้าพูดถึงขนส่งระหว่างประเทศเนี่ยก็ต้องถือว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะคึกคักกว่าครึ่งปีแรกอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายไตรมาส
ครับผม
3 เข้าต้นไตรมาส 4 เนี่ยจะเป็นโดยปกติก็จะถือว่าเป็นช่วงที่มีความต้องการขนส่งสูงที่สุดในแต่ละปี
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็มีปัจจัยที่จะเกื้อหนุนให้เรา สามารถที่จะมีธุรกรรมธุรกิจต่างๆได้มากขึ้น
ครับผม
เฮ้ยวันนี้Triple I นี่สัดส่วนรายได้เนี่ยมันตัวไหนมากน้อยแตกต่างกันบ้างครับ
ครับ ถ้าเป็นภาพรวมผมอาจจะถือโอกาสอธิบายตรงนี้คือจริงๆ Air Freight ก็ยังถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะของเรานะครับเบอร์หนึ่งของเราคือเรามีหลักๆผมสรุปอย่างนี้เรามีอยู่4
ครับผม
business unit ก็คือขนส่งทางอากาศนะครับอันที่2ขนส่งทางเรือและทางบกนะครับ
ครับผม
อันที่3เป็นเราเรียกว่าบริหารจัดการโลจิสติกส์เช่น warehouse
อืม
นะ delivery นะครับก็คือ fulfillment นะครับ
ครับผม
และอันที่4ก็คือตัว chemical อันนี้ก็เป็นตัวเฉพาะของเราที่เป็นความสามารถในการทำบริหารโลจิสติกส์ให้กับสินค้าอันตรายสินค้าเวชภัณฑ์เคมีภัณฑ์นะครับแล้วก็อีกอันที่เราทำมาเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็คือตัวการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องของ
ครับผม
inorganic นะครับการไป acquire บริษัทกิจการแต่ยังอยู่ในธุรกิจโลจิสติกส์นะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์โลจิสติกส์ใหม่ๆที่เราทำขึ้นมานะครับหลายๆส่วนนะครับเพราะฉะนั้นในภาพของ Triple I ที่จะโตไปในอนาคตเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นภาพที่เราเรียกว่า operating holding ก็คือการทำธุรกิจใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเช่นการไปทำที่ relate กับพวก e-commerce พวกแพลตฟอร์มใหม่ๆนะการที่เราไปร่วมลงทุนกับ SAL ที่จอยกับทาง AOT ที่ทำออสการ์บริหารในสนามบินนะครับอันนี้ก็เป็นธุรกิจใหม่ๆนะครับตัว
ครับผม
ANI ที่พูดถึงที่เราอาจจะคุยกันต่อไปเนี่ยเพราะฉะนั้นธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเวลาทำการที่เราจะทำทุกอย่างคนเดียวเลยเนี่ยมันจะยากเพราะว่าอย่าลืมว่าธุรกิจเราก็ตั้งมา นานพอสมควรนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทรัพยากรหรือบุคลากรเนี่ยการจะให้ไปทำอะไรใหม่ๆเลยเนี่ยการเรียนรู้ถ้าเราไปทำเริ่มจากศูนย์เนี่ยในสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างยากเพราะฉะนั้น
ครับผม
การเติบโตก็คงต้องเติบโตเป็นลักษณะกับ partner กับพันธมิตรกับคู่ค้าต่างๆเพราะฉะนั้นจะบอกว่า จะไปทำคนเดียว 100% จะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำในลักษณะนี้ยิ่งเรา วางวิสัยทัศน์บริษัทไว้ว่าจะเป็นบริษัทระดับภูมิภาคนะครับเราต้องการไม่ใช่ต้องการจะทำธุรกิจเฉพาะแค่ในเมืองไทย
ครับ อืม
นะเราต้องการเราเขียนไว้เลยฮะว่าเราต้องการที่จะเป็น regional company เป็นบริษัทชั้นนำระดับภูมิภาคซึ่งตัวที่เป็นหัวหอกหลักของเราก็คือกลุ่มธุรกิจ Air Freight เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้
ครับ
เราจะทำคนเดียวทั้งหมดไม่ได้เพราะฉะนั้นทำให้โครงสร้างการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆที่ผมพูดถึงเป็น BU ที่ 5 ขึ้นมาเนี่ย นะซึ่งเราตั้งเป้าแบบท้าทายมากว่า ภายใน2ปี จริงๆก็คือเราตั้งเป้าตั้งแต่ปีที่แล้วคือภายใน3ปีก็คือ2ปีจากเนี้ย ส่วนที่เป็นธุรกิจใหม่ๆทั้งหมดเนี่ย จะแชร์ถึง 50% ของทั้งกลุ่ม เพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าการเติบโตเนี่ยค่อนข้างจะท้าทาย เพราะฉะนั้น
ครับผม
เวลาคนถามว่า ยอดขายจะโตเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆมันจะมีความ อีหลักอีเหลื่อนิดนึงก็คือว่าเราอยู่ในตลาดเราจะพูดเรื่องของกำไร พยากรณ์ไม่ได้มันเสียมารยาทนะครับ แต่ว่าจะพูดแต่ยอดขายเนี่ยมันก็ขัดความเป็นจริง เพราะอย่างที่ผมเรียนว่าตัว 4BU เดิมเนี่ย 100% Triple I ถือหุ้นอยู่หรือว่าเป็นบริษัทลูก เราก็จะยอดขายก็รับรู้ได้เลย แต่กรณีที่เป็นธุรกิจใหม่ที่เป็น JV บ้างไป acquire บ้างบางที 30% 50% อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันรับรู้ในเชิงของ bottom line เพราะฉะนั้นภาพของเราในอนาคตที่ต้องเล่าอย่างนี้เพราะว่าพอมันโตอย่างเงี้ย เราจะบอกยอดขายอย่างเดียวบางทีมันไม่สะท้อน
ครับผม
เพราะยอดขายอย่างปีที่แล้วเนี่ยยอดขายอาจจะโตแค่ 10%หรือบางทีแบบน้อยมากเป็น single digit แต่ว่า net profit หรือภาพรวมอาจจะโตมากกว่านั้น เพราะว่ามันรับรู้จากข้างล่างไม่ได้ที่ top line
ครับผม
นะครับภาพก็เลยต้องเล่าให้ฟังว่าเวลาคนถามโตเท่าไหร่ผมก็จะใช้ลักษณะว่าภาพรวมธุรกิจเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโตปีละประมาณ 20-30% อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องเล่าให้ฟังก่อน เพราะบางทีอย่างค่าระวางเงี้ยบางทีตัวเลข volume อาจจะโตเยอะ แต่ว่าตัวค่าระวางอ่ะในตลาดถ้ามันต่ำลง ตามราคาตลาดหรือสูงขึ้นตามราคาตลาดเราไป forecast อย่างนั้นไม่ได้ว่าบริษัทจะยอดขายเท่าไหร่ เพราะมันมีทั้งเรื่องของค่าระวางที่มันพลิกผันนึกออกไหมอย่างโควิดเนี้ยค่าระวางขึ้นมา 300-400% นะ
อ่าใช่ฮะ
ถูกไหมฮะหรือและค่าเรือเนี่ยก็ quote ที่เป็น US ดอลลาร์ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยอย่างปกติอยู่ 32 33 บาท ปีนี้มาถึง 36 บาทกว่า
ใช่ครับ
มันก็สวิงทีเป็น 10%ไอเนี้ยจะไปบอกว่ายอดขายบางทีเดี๋ยวนักลงทุนก็มองว่าเฮ้ยคุณพยากรณ์ท่านี้ทำไมยอดขายคุณอาจจะพุ่งก็ได้หรือลงก็ได้เพราะมันไม่ได้ขึ้นกับปัจจัยที่เราควบคุมทั้งหมดอะไรถึงต้องเรียนว่าเราพูดในลักษณะขององค์รวมว่าเราตั้งเป้าว่าองค์กรจะเติบโตภาพรวมยังไงเท่าไหร่นะแล้วก็ไปในทิศทางไหน ภาพก็เลยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าประมาณแบบนี้ครับ
ก็ดูแบบ bottom line เอาละกัน
อ่า
ก็ต้องประกอบ
ใช่เพราะมันผันผวนเยอะจริงๆนะธุรกิจนี้
<laughs> ใช่นะฮะเรียกว่าเราคุยเรื่องอะไรนะมีทางบกนะทางอากาศแม่พูดบนบกแล้วเห็นว่าอัปเดตเลยว่าระบบรางที่เราไปทำเนี่ย
ครับ
มีความคืบหน้ายังไงบ้างฮะตรงนี้นะฮะ
ก็มีคนถามเยอะขอบคุณครับคือเรื่องรางผมยังยืนยันว่ามีโอกาสทางธุรกิจสูงนะครับทั้งกับของเราเองหรือบริษัทอื่นก็ตามที่สนใจที่จะทำแต่ต้องเรียนว่าการขนส่งทางรางมันเป็นโหมดใหม่เป็นวิธีขนส่งไม่ใช่วิธีขนส่งใหม่แต่เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งจะมีระบบสาธารณูปโภคที่จะรองรับ
ครับผม
จริงๆเราตั้งใจอยู่แล้วที่จะทำเรื่องของ cross border หรือขนส่งทางรางข้ามแดน
อืม
ผ่านลาวจีนนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะเชื่อม
ครับผม
จีนผ่านลาวมาไทยลงไปถึงอาเซียน ไม่ใช่แค่หยุดที่เมืองไทย
ครับผม
นะก็พูดง่ายก็คือเชื่อมอาเซียนกับจีนแต่ว่าจุดฮับเนี่ยอยู่ที่ลาวนะครับคราวนี้เนี่ยพอมันเป็นเรื่องธุรกิจใหม่แล้วก็เป็นระบบใหม่เนี่ย ความพร้อมของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เท่ากัน อย่างวันนี้ลาวจีนเขาสร้างรถไฟเสร็จแล้ว
อ่าครับผม
ไทยอาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ ก็ต้องผสมผสานระหว่าง รถไฟใหม่รถไฟเก่า หรือรถไฟบวกรถ
อืม
เพราะเวลาเราทำบางทีสถานีถึงสถานีหรือว่า door to door จะต้องมี โหมดอื่นๆเข้ามา support
ครับผม
ก็จะที่เราเรียกว่า multi modal logistics ก็คือการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ อาจจะมีทั้งรางทั้งรถ
อืม
ไม่ในอนาคตอาจจะลงไปถึงก็ต่อไปถึงเรือ ต่อไปถึงเครื่องบินได้นะครับอันนี้คือภาพที่จะไป
ครับผม
แต่ว่าไอ้ด้วยมันเป็นของใหม่อันที่ 1 อันที่ 2 เรื่องของโควิดเนี่ยมันทำให้การเดินทางการติดต่อการประสานงานเนี่ยของทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยมันถูกเลื่อนไปหมด เพราะอย่าลืมว่ามันต้องมีขั้นตอนผ่านแดนระหว่างจีนกับลาว
ครับผม
ลาวกับไทยไอ้กฎระเบียบเหล่านี้มันไม่เคยมีกฎหมายวางระหว่างประเทศเอาไว้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเขาก็ประยุกต์เอากฎหมายทางบกกฎหมายทางนู้นทางนี้มา apply แต่ว่า พอมันมีเรื่องของโควิดการล็อกดาวน์บ้างอะไรบ้างขั้นตอนต่างๆ ก็ถูกล่าช้าออกไป
ครับผม
ก็ต้องบอกว่า ของเราเองแล้วก็จะมีหลาย ๆ รายที่สนใจที่เข้ามาทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลื่อนไปหมด แต่ต้องยืนยันว่าผมคิดว่าหลายคนก็เห็นเหมือนกันว่าเป็นธุรกิจที่ มีอนาคตดี เพียงแต่ว่ามันอาจจะจริงๆอยากจะให้เกิดปีนี้มันก็เกิด ได้ยากหน่อย ก็อาจจะสักผมคิดว่าสักต้นปีหน้าน่าจะเริ่ม
ครับผม
คือถ้าพอโควิดมันเริ่มคลายแล้วก็กฎระเบียบมันเริ่มวางให้เห็นภาพชัดเจน ผมคิดว่าอันนี้ไปได้แน่นอนนะครับเพราะมันเป็น
อืม
option โดยเฉพาะจีนตอนต้องนึกภาพจีนตะวันตกกับตอนใต้เนี่ยที่ติดชายแดนลาวเข้ามา
ครับผม
ลงมาไทยแล้วมาอาเซียนตรงเนี้ยมันมี demand มีโอกาสที่จะขยายค่อนข้างเยอะ แค่รอจังหวะเวลานิดนึง
ครับ ตอนนี้เรามีการเตรียมการยังไงบ้างแล้วเรามีการ contact กับทางลาวทางจีนยังไงบ้างฮะ
ครับทางลาวเนี่ยจริงๆเราก็เซ็น MOU ที่จะ ที่เตรียมเป็น JV เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ กับบริษัทสิทธิโลจิสติกส์ก็เป็นบริษัทโลจิสติกส์เบอร์ต้นๆของลาว
ครับผม
นะครับ ที่เราวางตรงนี้ไว้แล้ว ระหว่างนี้เราไม่ได้อยู่เฉยๆก็คือเตรียมพื้นฐานไว้หมดนะครับ ทางจีนต้องบอกว่าจีนเนื่องจากเขาใหญ่มาก แล้ววิธีการทำงานของเขาเนี่ยแต่ละมณฑลเนี่ยเขาก็จะมีบริษัทโลจิสติกส์
ครับผม
ที่เชี่ยวชาญหรือว่าพูดง่ายๆก็เป็นบริษัทประจำถิ่นเขาอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากจีนมีหลายมณฑลทางยูนนานหรือคุนหมิงเนี่ยก็อาจจะเราจะต้องดิวสักบริษัท1-2บริษัท
ครับผม
ที่ฉงชิ่งที่ซีอานที่คือแต่ละที่เนี่ยจะใช้เจ้าเดียวทำทั้งประเทศไม่ได้ เพราะแต่ละคนเขาก็มีศักยภาพ แล้วก็มีสินค้าพื้นฐานของเขาที่จะทำเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราก็ทยอยเซ็นสัญญาทยอยคุยกับ
ครับ
partner จีนในแต่ละมณฑลเอาไว้
โอ
คือเต้รียมความพร้อมไว้หมด
ครับผม
นะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ค่อยๆพร้อม ระบบมันรองรับได้เนี่ยเราก็ ก็จะเริ่มงานไป ตอนนี้ก็ทยอยทำพวก ground work พวกนี้อยู่แล้ว ในขณะเดียวกันตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือขนส่งทางรางในประเทศ
ครับผม
อันนี้เริ่มแล้วนะเพื่ออะไรเพื่อมีการเซตระบบให้ทีมงานคุ้นเคยนึกออกไหมฮะเรามีใบอนุญาตจากการรถไฟขอเปิดขบวน พวกนี้เราก็ทำเตรียมไว้แล้ว
โอ้
ก็รอแค่ว่าถ้ามันพร้อมเราก็พร้อมจะลุย
คือตอนนี้เรา contact กับการรถไฟเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ต้องแอบถามต่อว่ามีลูกค้าเข้ามาถามแล้วหรือยัง
ตอนนี้เราเริ่มให้บริการแล้ว ทางรางแต่ว่าเราทำในประเทศก่อน
ครับผม
นะครับทางระหว่างประเทศเนี่ยก็เตรียมความพร้อมที่เรียนว่าก็เริ่มทยอยคุยกับลูกค้าเพราะลูกค้ายังไม่มีใครเคยขนส่งทางรางไปจีนมาก่อนถูกไหมฮะมันเป็นของใหม่ก็เพียงแต่ว่าเขาต้องเปลี่ยนว่ามันดีกว่ารถยังไงมันดีกว่าเรือยังไง
ครับผม อืม
ใช่ไหมฮะก็อยู่ในช่วงที่คุยอย่างที่บอกก็เตรียมความพร้อมพวกนี้มันมีหลายหลายปัจจัยอย่าลืมว่าอย่างเช่นยกตัวอย่าง
ครับ
ระบบตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยที่เราขนกันเนี่ยคอนเทนเนอร์เป็นของบริษัทเรือ
อืม
เพราะฉะนั้นนึกภาพออกไหมฮะ
ครับผม
เอาคอนเทนเนอร์มาขนทางรถไฟคอนเทนเนอร์เป็นของใคร ใครจะลงทุน
อืม
บริษัทเรือถ้าเอาของเขามาใช้ขนต่อเขายอมไหมร่วมมือเขาไหมมันจะมี รายละเอียดเยอะต้องเล่าครับมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะว่าก็จะมีสิ่งที่ต้องตอบคำถามให้กับผู้ใช้บริการหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างเยอะ ครับ
ในธุรกิจรางในอัตรากำไรขั้นต้นนี่ประมาณเท่าไหร่
ตัว GP ต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็ต้อง2หลักอยู่แล้วนะครับ คร่าวๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับ อะไรอะเส้นทางขึ้นอยู่กับอะไรหลายอย่างพอสมควรครับ
เพราะมันเป็น multiple อย่างที่บอกมันมีทั้งเรือทั้งรถแล้วก็รถไฟ
ใช่ใช่ก็ต้องอันนั้นแต่ผมคิดว่าก็มีอนาคตที่จะไปเราก็มองนี้มาตั้งไข่ตรงนี้มาสองปีแล้วครับก็เตรียมความพร้อมครับ
ครับ แผนการลงทุนหลังจากนี้เราจะมีอะไรให้เห็นอีกบ้างครับเพราะว่าเห็นบอกว่าปีนี้ลงไปแล้ว 2,000 ล้าน
ครับคือ ตัววิสัยทัศน์หรือตัว ยุทธศาสตร์ของบริษัทเนี่ยมีอยู่ 2-3 ภาพก็คือภาพหนึ่งที่ผมเรียนว่าเราต้องการจะเป็นบริษัทระดับภูมิภาค
ครับผม
นะครับก็จะเห็นภาพของTriple I Join กับ Partner อย่างตัว Project ANI เนี่ยชัดเจนว่าเป็นธุรกิจที่เราคิดว่าเป็นการเติบโตชัดเจนมากใน3ปีข้างหน้าคือหมายว่านับตั้งแต่นี้ไปนะครับ เป็นธุรกิจที่เป็นตัวแทน ในการบริหาร cargo ให้กับ airline โดยเฉพาะ
ครับผม
นะฮะก็คือเราเชี่ยวชาญในการบริหาร Air Cargo Space ต่างๆเนี่ยให้กับสายการบินเพราะฉะนั้นอันนี้ปัจจุบันในทีมเรามีเกือบ20 สายการบินที่เราเป็นตัวแทนในภูมิภาคนะครับถ้าอันนี้ในอนาคตถ้าเราสามารถ listed บริษัทนี้ IPO ได้สำเร็จเนี่ยผมว่าอย่างในเมืองไทยก็จะถือว่าค่อนข้างจะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือไม่มีบริษัท มาก่อนในตลาดหลักทรัพย์ที่ทำธุรกิจที่เป็นบริหารตัวแทนสายการบิน นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรา หมายมั่นปั้นมือแล้วก็ ในภูมิภาคเอเชียเองเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยก็มีจำนวนน้อยรายมาก นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่า ถ้าเราทำสำเร็จเราก็จะกลายเป็นบริษัทที่มีสาขา มีเครือข่ายที่บริหารได้เมืองหลักๆทั่วเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงอาเซียนทั้งหมด
ครับผม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะไปเพราะถ้าตรงนี้เสร็จเราระดมทุนได้เราก็สามารถต่อยอดขยายลิงก์กับ network อื่นในยุโรปในออสเตรเลียในอเมริกาอันนี้คือภาพที่ไประยะยาวนะครับแต่ใน 2-3 ปีนี้ก็เห็นภาพว่า ตรงนี้จะทำให้ตัว Triple I กับ partner เนี่ยสามารถ มี funding ที่จะขยายธุรกิจต่อไปได้ค่อนข้างชัดเจน
เห็นว่าจะ IPO เนี่ยไปไตรมาส 4 ปีนี้เหรอฮะตัว ANI เนี่ย
ครับคือจริงๆเราตั้งใจจะต้องยื่น filing เนี่ย ภายใน ต้นไตรมาส 3นะครับ แล้วก็พยายามจะ IPO ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้อันนี้ถ้ามันติดเรื่องของเทคนิคอะไรบางอย่างนะครับการเรื่องการขออนุญาตอนุมัติจากตลาดเนี่ยจากกลต.ก็คงอาจจะขยับนิดหน่อยผมคิดว่าอาจจะหลักประมาณสัก quarter ไม่เกิน2 quarter เต็มที่นะครับก็แต่ว่าดูความพยายามเราก็จะพยายามจะยื่น filing ให้ได้ภายในปีนี้ครับก็คือพยายามจะ filing ให้จบเพราะฉะนั้น ถ้าเรียบร้อยเนี่ยต้นปีก็มีโอกาสที่จะ ขาย
IPO นะพูดง่ายๆ
ระดมทุนได้ครับ
เอ๊ะตัวธุรกิจตัวพวกรายได้ของ ANI เนี่ยเป็นยังไงฮะคุณทิพย์ฮะ
ก็เราก็จะพูด
แต่ละปีแต่ละปีเขาเป็นยังไงฮะ
ที่เราทำตัวเลขออกมา ของเขาเอง6 เดือนนี่ก็ประมาณ 2,500 ล้าน
ครับผม
นะครับ ก็มีตัวเลขค่อนข้างเติบโตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ผลประกอบการเนี่ยก็จะมาจากต่างประเทศเนี่ยประมาณ 70-80% เลย ที่อยู่ในเมืองไทยจริงๆแค่ 20-30% ก็จะเห็นว่าเป็นบริษัท
ครับ
ที่เป็นระดับภูมิภาคจริงๆนะครับเพราะมันธุรกรรมต่างๆก็จะอยู่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะเพราะแนวโน้มเนี่ยก็จะไปอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าเรา head office อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ใช้บริษัทไทยเนี่ย listed นะครับ
ก็ถือว่า ANI เนี่ยถือเป็นไข่ในหินเลยนะเป็นหัวใจสำคัญของ Triple I เลยเรียกได้เลยไง
ก็เอาเป็นว่าเป็นหนึ่งใน อะไรอ่ะ ตัวหลักที่จะขยายตามวิสัยทัศน์จริงๆที่เราบอกว่าเราจะเป็นบริษัทระดับภูมิภาค
ครับ
แล้วเราก็ทำให้เป็นรูปธรรมจริงๆว่าเป็นบริษัทที่ผลประกอบการเนี่ย 70-80% มาจากในภูมิภาคจริงๆใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นธุรกิจที่มีโมเดลที่เฉพาะ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้มีบริษัทแบบนี้ที่ listed อยู่
ยังไม่มีฮะ
อันนี้ก็เป็นความท้าทายของเราที่พยายามจะผลักดันให้บริษัทไทยแบบเราเนี่ยสามารถโตในระดับภูมิภาคได้ อันนี้ก็เป็นความปรารถนาของเรานะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วน ที่แผนที่ถามว่าการเติบโตในอนาคตเนี่ยเราทางโลจิสติกของเราในแง่ของตัว strategy เนี่ยเราใช้ธีมคำว่า logistics and beyond นะครับนั่นหมายความว่า
ครับผม
เราทำธุรกิจโลจิสติกมานาน เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่ามันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเหนื่อย เพราะฉะนั้นน่ะคำว่าเหนื่อยหมายความว่ามันต้องมีพื้นที่ให้เติบโต
ครับผม
ซึ่งก็คือในเรื่องของ beyond คำว่า beyond มีอะไรบ้างก็คือ เช่นที่เราพูดเรื่อง ANI ก็คือ พ้นไปจากพื้นที่ทำธุรกิจเดิมไม่คือ beyond Thailand
ครับผม
ก็คือไปข้างนอก
อืม
นะฮะทำทั้งภูมิภาคนะครับ Beyond เช่นอันอื่นก็เช่น beyond จากสิ่งที่เคยทำเช่น เราเคยทำเป็นแบบ โลจิสติกแบบเดิมๆ เราก็จะมีเรื่องของแพลตฟอร์ม เรื่องของ e-commerce e-logistics เป็นต้นนะครับไปทำตัวธุรกิจในโมเดลใหม่ๆ เช่นทำในเรื่องของอย่างเราร่วมลงทุนกับสบายเทคโนโลยี
ครับผม
นะครับไปลงทุนซื้อตัวชิปสมายและปัจจุบันก็ปรับโครงสร้างมาเป็นตัวสบายสปีด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่ๆ เป็น business model ใหม่
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็คือ beyond สิ่งที่เคยทำแบบเดิมหรือแบบปัจจุบันอยู่
ครับผม
อันนี้คือแนวยุทธศาสตร์ที่จะโตในอนาคต
ครับผมนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังนะรายการคุยข่าวเล่าหุ้นคงได้เห็นทิศทางของ Triple I นะเรียกว่าคงไม่ใช่โตเพียงแค่ในประเทศนะแต่พยายามที่จะไปสู่ภูมิภาคโดยเรียกว่าโดยใช้
ใช่ ใช่
ANI เนี่ยเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันแบบด่านหน้ากุยทางทำให้ตัวของ Triple I เนี่ยเติบโตอย่างน่าสนใจอยากให้คุณทิพย์มีอะไรฝากไปถึง
ครับ
นักลงทุนแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังรายการคุยข่าวเล่าหุ้นหน่อยครับอีกนะฮะ
อ๋อขอบคุณครับ ก็ขอบพระคุณที่ให้ความสนใจและติดตาม Triple I นะครับ ก็สิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดตั้งแต่เข้าตลาด 5 ปีเนี่ยก็คือพยายามจะให้เห็นภาพโดยเฉพาะความแตกต่างของธุรกิจของ business model บางครั้งเนี่ยเนื่องจากผมก็ดีใจที่นักลงทุนหลายท่านเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็เรื่องของโลจิสติกมากขึ้น ก็อยากให้ลงลึกไปว่าโลจิสติกเนี่ย business model ของแต่ละบริษัทแต่ละองค์กรอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็อยากให้ลงมาลึกๆหน่อยว่าแต่ละบริษัทไม่ใช่ว่าโลจิสติกเหมือนกันหมด ก็มีบางท่านบางองค์กรอาจจะเชี่ยวชาญในประเทศ ระหว่างประเทศ บางคนถนัดบางเรื่องบางราวก็ว่าไปเราก็มีโมเดลของเรา ก็เลยอยากจะให้ท่านลงดูในรายละเอียด เวลามีอะไรเกิดขึ้นกระทบจะได้ไม่ตกใจเร็วเกินไป <laughs> บางทีบอกว่าเอ้ยน้ำมันแพงอะไรไหมก็บอกต้องมาคุยกันก่อนว่าอย่างของเรา ใน2 ปีนี้ก็เห็นว่าโตเยอะทั้งที่น้ำมันก็ขึ้นก็บอกว่าน้ำมันไม่ได้มีผลกับเราเป็นต้น
ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่าต้องมาลงในรายละเอียดว่าอะไรบางทีนักลงทุนท่านอาจจะคิดกังวลไปนิดนึง พอมีผลกระทบปุ๊บ
ก็ตกใจแล้วนะ
ก็ หรืออย่าง recession ในอเมริกาก็ตกใจบอกของผมทำหลักๆเนี่ยแน่นอนระยะยาวหรือ indirect อาจจะมีก็ต้องมาดูบางอย่างก็มีทั้งบวกทั้งลบ หรือมีขู่จะมีสงคราม อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยตั้งแต่ยูเครนรัสเซียมาไต้หวันกับจีนอย่างเงี้ยก็อยากจะให้มาลงในรายละเอียดว่ามันกระทบกับผลประกอบการจริงหรือไม่บวกหรือลบครับ
ครับผม นะนั่นคือ
ชัดเจนนะ
มุมมองของคุณทิพย์น่าถือว่าเป็นผู้บริหารใหญ่ของ Triple I ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังได้คงได้ทราบของธุรกิจและเส้นทางการเติบโตของ Triple I เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเราทั้ง3คนต้องตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับ